ตลาดหลักทรัพย์ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบ ร่วมสร้างอนาคตเพื่อโอกาสของทุกคน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบ ของการดำเนินงานกำหนดแนวคิด Make it work for every future ร่วมสร้างอนาคตเพื่อโอกาสของทุกคน มุ่งเน้นการเดินหน้าสู่เป้าหมายอนาคตในการยกระดับสู่ตลาดหลักทรัพย์ภูมิภาค โดยขยายโอกาสระดมทุนสนับสนุนธุรกิจทุกขนาดจากทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงธุรกิจครอบครัวขนาดใหญ่ บริษัทต่างชาติที่ดำเนินธุรกิจในไทย เอส เอ็ม อี Startup โดยเน้นสร้างศักยภาพในอุตสาหกรรมใหม่ๆ หรือ New Economy ต่อยอดจากจุดแข็งเดิมของประเทศพร้อมพัฒนาตลาดทุนแบบดิจิทัล เข้ามาเสริมตลาดทุนดั้งเดิมที่มีความเข้มแข็งในปัจจุบัน นอกจากนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงานและการกำกับดูแล และสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ขับเคลื่อนความยั่งยืนทุกมิติ นำไปสู่การขับเคลื่อนประเทศอย่างแข็งแกร่ง พร้อมสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมและอนาคตของสังคมไทยอย่างยั่งยืน
ถ้าเรามาดูนะครับตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถือกำเนิดขึ้นมานะครับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ในหลาย ๆ ด้านการเจริญเติบโตของเราเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปริมาณการระดมทุนนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีพึ่งถึงประมาณปีละ ห้าพัน ล้านเหรียญต่อปีนะครับ สี่ถึงห้าพัน ล้านเหรียญต่อปีมาหลายปีต่อกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับปริมาณการซื้อขายนะครับซึ่งเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญนะครับเคยพีคขึ้นไปถึงเกือบ สามพัน ล้านเหรียญต่อวันนะครับเรื่องเกี่ยวกับปริมาณ นักลงทุนนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่านักลงทุนต่างๆเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับจนปัจจุบันเนี่ยอยู่ถึงประมาณเกือบ ห้า ล้านบัญชีนะครับประมาณ สาม สาม ล้านกว่าคนนะครับซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังจากโควิดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์มีทั้งเติบโตนะครับทั้งกว้างขึ้นและก็ลึกขึ้นมาโดยตลอดครับ อย่าลืมนะครับ แอล ที เอฟ ไม่มีมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแต่เป็นเรื่องบวกนะครับเพราะฉะนั้นจะบวกเร็วหรือบวกช้าหรือเร็วเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราคงจะต้องติดตามกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับคือตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็น Fund Flow ต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงผมว่าตรงนั้นแหละครับเป็นตรงที่น่าสนใจมากว่า นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มมีมุมมองต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะดอกเบี้ยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วครับว่ามันจะไม่ขยับตัวสูงขึ้นมันจะค่อยๆมีการปรับตัวลดลงเมื่อดอกเบี้ยมีการปรับตัวลดลงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะกลับมาคือสภาพคล่อง พอสภาพคล่องกลับมาเนี่ยการไหลกลับมาที่ตลาดที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการลงทุนมากขึ้นจากเงินประเภทนั้นนะครับ ถ้าเรามาดูประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเราเป็นนักประวัติศาสตร์กันนิดหนึ่งเนี่ยดูกลับไปทุกปีประเทศไทยเนี่ยตลาดทุนไทยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มักจะมีครึ่งปีดี แล้วก็ครึ่งปีที่ดีไม่เท่ากับครึ่งปีแรก ซึ่งปีนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะเห็นได้เนี่ยในครึ่งปีหลังก็คือว่าถ้าเรามาดูกันเนี่ยปัจจัยต่างๆ มันเริ่มเป็นบวกมากขึ้นนะครับ เราเริ่มเห็นความชัดเจน เราเริ่มเห็นว่ามันมี positive sign หลายอัน เพราะฉะนั้นอยากจะฝากท่านนักลงทุนนะครับ ติดตามปัจจัยต่างๆ พวกนี้ให้ดี เพราะถ้าเกิดตลาดทุนเนี่ยกลับมา pick up เนี่ยอย่าลืมนะครับ ดัชนีของตลาดทุนเนี่ยเป็น leading indicator หรือเป็นตัวชี้นำของเศรษฐกิจมาโดยตลอด ถ้าเศรษฐกิจจะกลับมาดีเนี่ยอันแรกที่ท่านจะเห็นก็คือการปรับตัวของดัชนี ก็ฝากติดตามข้อมูลต่างๆให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ